บ่ายแล้วนะ
ไม้ไม้ละห้าบาทครับ สามสิบสามสิบ อันนี้ข้าวทอนยี่สิบบาท ไม่ต้องใส่ก็ได้ ใส่ไหม ทั้งอันเลยเหรอ หอมเจียวโรยไหมคะหอมเจียว ได้ค่ะ
สีเหมือนเนื้อเลยนะอันนี้
เอาสามสิบนะคะ
หมูฝอยนะ กล่องนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ยี่สิบค่ะ
ยี่สิบนะ สี่กล่องเลยนะฮะ สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดวัดหนองแขมนะ อยู่ที่สองร้านเลยนะฮะ เป็นร้านเดียวกันนะฮะแต่ว่า ขายสองอย่างนะ เป็นร้านข้าวเหนียวหมูนะฮะหนึ่งร้านนะแล้วก็ร้าน ข้าวหมกไก่นะครับข้าวมันไก่นะ ขายดีมากเลยนะ เนื้อด้วยนะ มีพวกไก่ทอดด้วยนะ
แบบนี้ตัวเท่าไหร่คะเนี่ย
จ้า
แล้วก็
ตัวใหญ่ยี่สิบห้าจ้ามียี่สิบห้ากับยี่สิบจ้าอันนั้นยี่สิบห้าจ้า
มีไก่เป็นตัวด้วยนะฮะ มีข้าวหมกไก่ข้าวมันไก่นะครับ น้ำจิ้มรสเด็ดเลยนะ ขายวุ่นเลยนะ
ได้แล้วค่ะ ขอขอบคุณคุณยายเอาอะไรนะคะ ได้ค่ะได้
สีเหมือนเนื้อเลยนะอันนี้
เอาสามสิบนะคะ
หมูฝอยนะ กล่องนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ยี่สิบค่ะ
ยี่สิบนะ หมูฝอยเพียบเลยนะ สี่กล่องเลยนะฮะ
ว่าส่วนมากเด็กวัยรุ่นนะก็จะกินแบบนี้เด็กๆไม่ค่อยกินสมุนไพรอะค่ะ
ไก่ทอดนะด้านโน้นนะ
ของยี่ห้าใช่ไหม ขอบคุณค่ะ แล้วก็อีกกล่องหนึ่งไม่ได้ใส่บาตรเอาเหมือนกันเลย หยิบได้แล้วค่ะ เอาเหมือนกัน จากบาทนะฮะ สามสี่
นี่คืออะไรหมูเค็มเหรอ
อันนี้หมูหวานอันนี้หมูเค็ม
อ๋อ
เอามันไก่ใช่ไหมคะ
หมูเค็มทางด้านนู้นนะ
ใส่บาตร
นี่หมูหวานนะ มองนึกว่าเนื้อไอ้เนื้อเลยนะเหมือนเนื้อเลยนะไม่ใช่นะ
อันนี้ยี่สิบบาท อันนี้ยี่สิบ อันนี้
นี่
อันนี้หวาน
มีที่ใส่บาตรด้วยนะ
เอาถุงรองเป็นห้าสิบ
พี่ตะกี้สั่งไว้กล่องได้ยัง
เรียบร้อย ทอน ทอนได้นะ ร้านขาย
จ้า
เสร็จนะ
สองอย่างยี่สิบห้านะครับ
ไอ้น้ำเอานี่
สองอย่างยี่สิบห้า สองละยี่สิบ นะครับ สามอย่างสามสิบ พิเศษ สามห้าสี่สิบนะครับโอ้
พอสิบเจ็ดสิบคำนะ ครับ พอยหนึ่งกล่อง พอหนึ่ง พอสิบห้า ขอบคุณครับหวานกระเทียมสองกล่อง หวานเค็มฮะ สามเป็น
สวัสดีครับพี่ร้านแม่ร้านแม่ชนนะครับ ร้านแม่ชนนะไก่ทอดสมุนไพรนะ
ค่ะ
ขายหลายอย่างเลยนะ
ค่ะขายหลายอย่าง
โอ้
ลูกค้าได้หลายอย่างเนาะ
ครับลูกค้าหลายอย่างนะ
ได้ลิ้มลองหลายอย่าง
มีทั้ง ข้าวมันไก่ข้าวหมูกรอบ
จ้ะจ้ะ แต่เป็นข้าวมันนะคะ
ข้าวหมกไก่นะฮะ
จ้ะ
โอ้โห อะไรอย่าง ขายมากี่ปีครับที่นี่ครับ
น่าจะเกินสิบปีอะค่ะ
เกินสิบปีนะครับ
ได้แล้ว
ขายวันวันไหนบ้างครับเนี่ย
ขายทุกวันเลยค่ะ
ขายทุกวันเลยนะฮะ
วันก็จะมีก็เหนื่อยก็พักนะ
ครับ วันไหนถ้าไม่มาเจอก็แสดงว่า พักนะครับพักบ้างนะครับ
แต่ส่วนมากก็ขายทุกวันนะคะ
ครับขายทุกวันเลยนะ
ได้เลยจ้ะ
นี่ครับมีราคาเล็กใหญ่นะเล็กยี่สิบก็มีนะครับ
ค่ะมีค่ะมีเล็กยี่สิบ
อืม
ได้ได้ หนูทอนทอน
หลายราคาครับผม แน่นอนครับ
ทอนตามมาแปดสิบครับผม
ไปลูกไปร้านไปร้านอ๋อเขามาขอเหรอ
พี่มาเปิดร้านกี่โมงครับเนี่ย
เปิดร้านตีสี่ค่ะ
ตีสี่ ขายถึงประมาณสิบโมงได้ไหม
ค่ะประมาณนะคะ
ประมาณสิบโมงนะครับผม จัดการตลาดวัดหนองแขมนะ มากันได้นะ แต่ข้าวหมูฝอยนี่คนเข้ามาหยุดเลยนะ ขายดีครับผม
เอารวมไก่ต้มไก่ทอดไก่ต้มไก่ทอดนะครับ
หวานหมูหวาน
เอาหมูหวานกับหมูกรอบสามสิบสองกล่องครับผม
หวานกรอบนะฮะ
อ่ากล่องไก่ทอด เท่าไหร่พี่
สามสิบจ้า
ผมอ่ะ
เอาใส่บาทหรือว่าย่าง
เอาพิเศษนะ
เอาพิเศษสี่สิบ
เป็นข้าวเป็นข้าวมันไก่ครับ
เป็นไก่นะโครงไก่นะ
ห้าสี่สิบ
โครงละยี่สิบห้า
ใส่สองนะต้มสอง หนึ่งร้อยบาทขายหนึ่งร้อยบาท หนึ่งสองสามสี่ขอบคุณนะ เอาหน้าเอาหน้าอร่อยยายลองแป๊บนะ เอาอะไรฮะ
มาห้าร้อย
แบงค์แบงค์ห้าร้อย สามสิบก็ทอนไปสี่ร้อยเจ็ดสิบลูก ขอบคุณค่ะ อะไรคะ ของเขาของชายอันนี้อันนี้เค็มนะคะอันนี้หวานอันนี้เค็ม
ต้ม
หวานกับคนกันสามกล่อง
ต้มห่อแล้วก็หมก ทอดนะครับ
หวานกับเค็มนะ ช่วยเขาหน่อยค่ะ ขอโทษนะคะ
นี่หวานนะทางนู้นทางด้านนู้นเค็มนะ
เอาไหมคะ จะบอกว่าจะหาข้างหน้าก็ไม่มี เอาให้ก็ได้ ใส่น้ำจิ้มเป็นปะเนี่ย ถูกเนาะ เออนี่เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ตรงยางลูกยางยาง ได้แล้วค่ะสามสามเอาสามเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
น้ำน้ำซุปไม่ไม่เอาก็ได้
ซื้อสามจะขายสอง
มีน้ำซุปมีเยอะแยะ
เอาบาทครับ
พี่โน้ตหกสิบเอาเค็มเติมให้ปนไปนิดนึงนะดูที่ชิมเค็มอร่อยป่ะ
น้ำซุปไปเอาช้อนไปด้วย
เอาเอา
พ่อใส่ไก่ให้หน่อยดิพี่เขารอนานแล้วเนี่ย
น้ำซุปไม่เอา
ฝั่งนี้ขายดีเหมือนกันนะ
เนี่ยเจ้าเนี้ยเสร็จแล้วส่งเลยเดี๋ยวช้อนใส่
ข้าวหมกไก่
นี่ค่ะ
น้ำจิ้มก็ไม่เอานะ
ไม่เอาเหรอ
น้ำจิ้มไม่เอา
เอาใหญ่เกินเหลือไม่เอานะ
เดี๋ยว
เล็งมากเลยอ่ะ กดดันอ่ะ ไม่ต้องทองนะ
ไม่ต้อง
ถุงไม่เอา
ไก่มีไม้ห้าบาทนะ
เอาหวาน
โอ้ ห้าบาทครับใหญ่เลยนะ
หวานกับกรอบ
หกไม้จ้ะ
หกไม้ไม้ละห้าบาทครับ
สามสิบสามสิบ
สามสิบบาท
อันนี้ข้าวทอนยี่สิบบาท
แตงกวาไม่ต้องใส่ก็ได้
ใส่ไหม สักอันเลยเหรอ
พันเจ็ดสิบบาทแล้วครับ มา
ข้าวหมกไก่พิเศษไม่เอาค่ะ สี่สิบขอบคุณครับ เนี่ยนะครับ
สี่สิบ
สองร้อยสี่สิบนะ สี่สิบจ้า ก็
ไก่ต้มสองใส่เครื่องในด้วยไก่ตับด้วย
อุ้ยเอาไก่อันไหนนะเนี่ยอันนี้กับ
ของเบลอเลยพิเศษนะครับ ของนี้น่าจะสี่สิบนะ สี่สิบใช่ไหมกล่อง กล่องใหญ่นะ สี่สิบบาท
หมูฝอยเค็ม
จุกเลยนะ
ผสมกันนะ
หมูฝอยเค็มอย่างเดียว ห้าสิบ
สามหมูฝอย
ไม่เค็มป่ะ
หมูฝอยเป็นหวานครับ
หอยหวานนะ
มันหวานไม่มากเค็มใช่ไหม หรือว่าจะผสมกัน
อันนี้น้ำจิ้มอะไรครับ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้นะห้าสิบ ลองติดไปหน่อยไหม
อ่าลอง
ยังไม่เสร็จนะใช่ป้ากำลังทำ
สามกล่อง
สามกล่อง ดูน้ำจิ้ม พ่อดูน้ำจิ้มมาแต่สามกล่องนะดูให้ใคร อะไร
เอาอันนี้กล่องหนึ่งแล้วก็อันนี้กล่องหนึ่ง
สามกล่องเจ็ดกล่อง อันนี้มันนี่เท่าไหร่ถุงมันผิดกัน ถุงมันผิดก็ใส่มาอีกถุงแล้วกันมาถุงใหญ่ไม่ใส่มันแค่ถุงเนี้ย ใส่ถุงใหญ่ ไม่ใส่ได้สามห่อ
ที่เขียนนี่หวานนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ นะครับ
เดี๋ยวเราจะ ลองซื้อไป กินนะครับ
ได้แล้วครับขอบคุณครับ
หมูฝอยกล่อง
หอมเจียวโรยไหมคะหอมเจียว
ไม่เอาเลยไม่เลย ขอบคุณครับ
ที่เอาอย่างละกล่อง หวานไม่เค็ม บ่ายแล้วนะ
เอา
อย่างละกล่องครับ
ไม่ได้กินเช้าใช่ไหมจะได้
กินเช้ากินเช้า อ๋อถ้าถ้ายังไม่กินเช้าคือห่อต่างหากเหรอ แยกแยกข้าวเหรอครับ
นี่ต้องขายข้างหน้าลูก
เค็มเลย
อันนี้อย่างนี้เป็นหวานนะฮะ
ครับผม นี่ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยครับพี่
ค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
เอ่อข้าวมันไก่
อย่าลืมมาหนุนกันครับพิกัดตลาดหนองแขมนะตลาดเช้านะฮะ ขอบคุณนะครับที่ชมคลิปเราจบครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ คนเข้ามารุมเหมือนเดิมนะ